มา สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ยฝนตกลิ้น มื้อนี้เด็กน้อยก็บ่ได้ออกมาฝนลิ้นพี่น้องน้องบีเอาทอดกุนเชียงมาฝากแม่ นี่ ฝากมื้อนี้เฮากะ มา ขอบพระคุณสำหรับ พี่สาวที่คอย support ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ก็ขอบพระคุณหลายๆนี่
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
นี่
ที่เมตตา
ที่เพิ่ นบอกว่า
นี่ไว้ไปซื้อปุ๋ย
ไว้ พี่ซอยค่าปุ๋ยเด้อน้องบีว่าซั่นก็ไปซื้อขนมให้เด็กน้อยไว้ซื้อแบรนด์ให้ยายว่าซั่น
ค่าปุ๋ย ให้เล็กน้อย
คันทาบ่มีเพิ่นกะ
โอ้ย ตายที่นี่
แม่นเพิ่นคอย support น้องบีอยู่ตลอดแหมพี่น้อง
เพิ่นเคย support มาตลอด
ก็เลยแบบว่าคันทาเฮาบ่มีเพิ่นก็หนักคือกัน ขนาดแบบว่าเอาง่ายๆบ่แม่นญาติพี่น้องบัดนี้มาอยู่
ก็พอดีล่ะ
ในวงการที่ YouTube กลายเป็นพี่น้องกันนี่น้องบีก็ ดีใจแฮงพี่น้องที่เพิ่นยังฮักเฮาแหม เนาะที่เพิ่นยังฮักยังเมตตาเฮาจากคนบ่เคยรู้จักกันจังซี่แหมบัดนี้พอมีในแบบวงการ YouTube มาเฮ็ดให้เฮาเชื่อมกันได้รู้จักกัน
บ่แม่นพี่แม่นน้องเพิ่นก็ support มาให้อยู่ตลอดเวลา
แม่น กลับกลาย
แต่ว่านี่ไปเพิ่นก็เฮ็ดมา
เป็นฮักกันไปบัดนี้พี่น้อง เพิ่นกะ
เว้าง่ายๆเป็นละอาทิตย์เลย
แม่น
อาทิตย์ละโลดเลาเฮ็ดมาให้
เพิ่นส่งให้เกือบทุกอาทิตย์เลย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่น้องบีก็เอาออกมาไว้ให้แม่ เนาะแล้วที่เหลือน้องบีก็แบ่งไว้ซื้อกับข้าว
ไปซื้อกับข้าวกับน้ำ
นิดหน่อยก็เอานอกนั้นน้องบีก็เอาไว้ให้แม่ไว้ซื้อของของยายให้ไว้ค่าปุ๋ยเรา เพราะว่าเราสิหนักช่วงนี้ค่าปุ๋ยค่าหยัง เฮาก็เห็นแบบว่า
เพิ่นเห็น
การเฮ็ดนาเฮ็ดหยังจั่งซี้ล่ะสงสัยเพิ่นเห็นนั่นน่ะพี่น้อง
นี่
แม่น แต่ว่าน้องบีว่าโอ้คันถ้าแม่นเพิ่นบ่ยื่นมือซอยก็เต็มที่
เต็มที่
กลายเป็นแบบว่าเพิ่นเป็นแบบ น้องฮักแม่เลย เนาะ
หนักอีหลี
จั่งว่า
หาเงินผู้เดียวเนาะพี่น้อง
แม่น หาเงินผู้เดียวในสิค่ารถไถค่าหยังพี่น้อง ในสิค่าปุ๋ย
สารพัด
สารพัดอย่างค่าอยู่ค่ากินอีก
ปาถะในครัวเรือน
เพราะว่า
ก็ได้เพิ่นนี่ล่ะยื่นมือเข้ามาช่วย
เพิ่นเฮ็ดมายามใดน้องบีก็เอามาไว้ให้แม่ตลอด เพิ่นเฮ็ดมาน้องบีก็แบ่งออกมาให้แม่แล้วก็ไว้ซื้อกับข้าวนำ จั่งว่าแม่เพิ่นเฮ็ดมาให้ไว้ซอยค่าปุ๋ยเอื้อยเพิ่นเฮ็ดมาว่าซั้น
ยัง บ่อยากรบกวนเพิ่นแต่เพิ่นก็เฮ็ดให้ทุกอาทิตย์
แม่น เพิ่นเฮ็ดมาให้เอาง่ายๆเพิ่น support ทุกอาทิตย์เลยแหมพี่น้องจั่งว่าเป็นบุญคุณเลยเอาง่ายๆโลด
ทุกอาทิตย์ แต่ว่าคันอันนี้
ที่เรายังมีเพิ่นอยู่
เว้าให้ฟังแหน่เลาสิเฮ็ดให้ทันทีโลด ก็เกรงใจน้องคือกัน
คันบ่ได้เพิ่น support ก็หนักเดะเนาะ
อืม
หนักแต่ ตาขนาดครอบครัวแบบว่าการอยู่การกินเราก็หนักแล้ว อันนี้มืดฝน
มืดฝน
เพราะว่าแม่ออกมาทงมื้อวานนี่น้องบีว่าสิอัดคลิปฟ้าฝน ก็เลยบ่ได้อัดคลิปพอดีน้องบีเพิ่งได้ไปกดออกมาก็เลยเอามาออกมาให้แม่อยู่ทง จังว่าแม่ไว้ซื้อปุ๋ยซื้อหยังเด้อหั่นดอก เอื้อยเพิ่นเฮ็ดมาให้
ว่าสิหว่านนั่นล่ะฝนรินอยู่ก็เลยบ่ทันได้ไปซื้อ ก็เว้ากันอยู่กับพ่อเด็กน้อย
จังว่าเฮากลับมื้อนี้
ทันได้มีก็บ่ทันได้ไปซื้อมาหว่านดอกเด้อ เฮาลองพื้นแหน่อยู่ดอกว่าซั่น
น้องบีเพิ่งมาเว้าให้เราฟังเด้พี่น้อง
ก็บ่ฮู้เด้
แม่นเพิ่งเว้าให้ฟัง เพิ่นก็จนอันนี้ละว่า แม่เราก็ว่าโอ้จักสินั่นจังใดเนาะแบบว่าเพิ่นซอยเฮาตลอดเกรงใจพร้อมเด้ แต่ว่าพี่เพิ่นก็ในเพิ่นบอกว่าในความเต็มใจเพิ่นว่าพี่พอมีพอกินพี่ก็ซอยว่าซั่นเพิ่นว่า
เกรงใจเพิ่นนำ
แนวเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮา
หาผู้คือจั่งซี้บ่มีดอกพี่น้อง นี่ก็ว่า
เพิ่นก็ support เฮา
สุดยอดแล้ว
คันถ้าแม่นเห็นเฮาแบบเงียบๆเพิ่นก็เฮ็ดมาหาน้องบีก็สิเฮ็ดไปหาเพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะเล่นเล่นนำกันตลอด เฮาก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะ
นี่ล่ะไปเที่ยวไปหยังก็แม่นพี่ผู้นี้ล่ะ
แม่นไปเที่ยวก็แม่นเพิ่นเป็นคน support ให้
เป็นคนให้ไปพายายไปไหว้พระไหว้หยัง
ตั้งแต่ไปไหว้พระมาพี่น้องชื่น
ดีขึ้น
อยู่ดีมีแรงขึ้น
ลิ้น
บ่เจ็บบ่ป่วยเลย
เคยบ่รู้รสก็รู้รส
แม่น
เพิ่นเป็น เกจิดังเพิ่นสิดน้ำมนต์เพิ่นรดน้ำมนต์ให้
พี่น้องลอง search เข้าไปเบิ่งพี่น้องในไอ้วัดวังน้ำเย็นน่ะผู้นั้นล่ะที่เพิ่นเคาะให้
ลองไปเบิ่งเด้อ นี่ก็ได้
เป็นเกจิดังเลย
น้องผู้อยู่ทางพุ่นล่ะบอกก็จั่งว่าเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้ก็จั่งว่าได้พายายไป
เฮาก็ได้ไปแม่นบัดนี้ หลังจากที่ไปมาแล้วปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งลิ้นเลาที่บ่รู้รส
ลิ้นที่บ่รู้รสรู้รส
กลายเป็นรู้รสชาติรู้หยังไปหมดเลย
ย่างได้ไปได้แข็งแรง
ย่างได้ แม่น
เจ็บอันนั้นอันนี้อยู่ข้างแข้งหัวแข้งหยังอยู่เรือนย่างได้แต่กี้ต่อตีนอยู่พี่น้อง
เพิ่นแบบเพิ่นบ่ได้รดน้ำมนต์เด้พี่น้องเพิ่นมีไม้
มีแต่นอนแต่กี้ เพิ่นเคาะ เพิ่นเอาน้ำมนต์นั่นล่ะน้ำมนต์ล่ะเพิ่นมาสิเพิ่นก็มาเคาะ
ไม้เพิ่นคือจั่งเพิ่นรู้ อันคือจั่งแม่คือจั่งเพิ่นรู้ว่าปวดไอ้ไหล่บ่
แม่นเพิ่นก็รู้
เพิ่นก็เคาะหม้องใดที่ว่าคนเจ็บเพิ่นสิเคาะหม้องหั้นพี่น้อง
มาเคาะ
เพิ่นสิเคาะเพิ่นก็เคาะขายายแล้วก็เคาะไอ้หม้องหลังแล้วก็หัว
เคาะหัว
ยายเลาเคาะไอ้ของยายสามหม้อง ของน้องบีก็ถือเคาะหม้องคอปวด
แต่ว่าก็ ขอบคุณน้องสาวหลายๆเด้อที่ support ตลอด ขอบคุณหลายๆคันบ่มีก็โอ้ย
คันบ่มียื่นมือซอยก็ หนัก
จักสิไปพึ่งไผ
แม่น จากคนบ่รู้จักกันกลายเป็นพี่เป็นน้องเลยพี่น้อง
จากบ่แม่นสายเลือดเจ้าของเดะนี่
ก็เป็นแม่เป็นอิหยังก็เขาเอิ้นน้องรักเป็น
น้องรัก
อันนี้ไปเลย เฮาก็ขอบพระคุณหลายๆ
กลายเป็น นี่ไปเลย
บ่แม่นหยังเดะอยาก
ทุกอาทิตย์
แบบชื่น
ทุกๆวันอาทิตย์ทุกๆวันเสาร์
ในความชื่นชมที่เฮาอยากลงคลิป เพราะว่าอยากให้พี่ให้น้องได้ชื่นชมนำกันแหมพี่น้องว่า เออยังมีคนที่แบบนี้ยังมีคนจิตใจดีอยู่
ยังมีคนรัก แม่น เพิ่นฟ้าเพิ่นก็ยังมีหูมีตาเปิด
แม่น
ให้เราอยู่
จากที่เฮาแบบว่าลำบากแรงเดะ
ถึงเราสิ มันสิเป็นทางตันแต่มันบ่ตันพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
ป้านวล
คือเขาเจ้าว่าแม่น
ตื่น ป้านวลนอนมื้ออื่นกูสิเฮ็ดจั่งใดน้อ กูสิมีกินกูสิมีบ่
เฮาเฮ็ดไปแต่ว่าบ่ตันเด้
คิดอยู่แต่ว่าตื่นยามมื้อเช้า ตื่นยามมื้อเช้ามันก็บ่มีทางตัน
ในความดีที่เฮาเฮ็ดมันนี่ล่ะคือเพลงเขาเจ้าไอ้น้องบีสิมักฟังเพลงไอ้ใหม่เพิ่นที่เพิ่นร้องอีหยังถนนความดีน่ะพี่น้องลองฟังเบิ่ง
มันก็ออกมา แต่ว่าให้ท้อบ่ห่าลางเที่ยก็ท้อ
ท้อ
ท้อญ้อนหยังญ้อนว่าอั่นแฟนป้านวลลุงใดหาเงินผู้เดียว
ลิโตนเลาลิโตนพ่อ
ลิโตน จักสิไหนจักสิเมียสิกินยาแต่ละอาทิตย์พี่น้อง
แม่ก็กินยาทุกอาทิตย์แต่ว่าพอเด็กน้อยถามว่าเฮ็ดงานบ่ก็ได้แต่งวดรถพี่น้อง
เขาได้แต่งวดรถพี่น้อง
เพราะว่าเราก็เบิกมากินนำเบิกมาซื้อกับข้าวกับน้ำนำก็ได้แต่งวดรถ
ลูกเขยก็ได้ มันค่าแรงบ่หลาย
ค่าแรงแกมันบ่แรงเราสิไปไสก็ไปบ่ได้ได้ค่างวด งวดรถก็เลยต้องอยู่เฮ็ดซะก่อน
งวดรถอยู่ ก็เลยเฮ็ดไปซะก่อน
งวดรถแล้วบ่ว่าแล้วน้องบีขายเล่แล้วคันงวดรถ เอาใส่ท้ายรถล่อง
ก็เลยคอยพากันดันไปซะก่อนค่ะ
จั่งว่าค่อยบืนไปซะก่อนซ้ำเหมือนงวดว่าซั้น ก็เลยกลายเป็นหนักหนักที่พ่อหลาย น้องบีก็คาแต่สองเฒ่าเพิ่น จั่งว่ามื้อนี้เลย มาขอบพระคุณพี่สาวเพิ่นหลายๆในความดีที่เราเฮ็ดไปอย่างนั้นมันสิย้อนคืนเราทีหลังพี่น้องถึงว่ามันบ่เร็วมันสิช้าก็ตามมันเราก็เฮ็ดไปโลดในความดีที่เราเฮ็ด
จ้าฟ้ายังมีตาอยู่ซั้นดอก
สักมื้อหนึ่งฟ้าเพิ่นสิเห็นเองพี่น้อง เราก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆน้องบีก็สิเฮ็ดไปจั่งซี้ตลอดนั่นล่ะ แล้วแต่ฟ้ามีตาหรือบ่เราก็บ่ได้เกี่ยงกันแล้ว เฮ็ดไปคือจั่งมื้อเช้าก็ได้รับข่าวร้ายญาติพี่น้องกันนี่ล่ะ
จ้า อยู่เส้นทางบ้านนี่
แม่นอยู่เส้นบ้านเดียวกัน
ว่าเบาหวานขึ้น
อยู่บ่อยู่ก็แต่ว่าจักสิแม่นจั่งใดแต่ว่าเขาเจ้าซากันว่าหมด
จักสิเป็นจั่งใดล่ะ จักสิเบิดหรือบ่เบิด แต่ว่าเขาเจ้าว่าเบิดแล้วแต่ว่าป้านวลบ่ได้เข้าไป
แต่ว่าเราก็รอฟัง น้องบีก็เลยโทรหาลูกเพิ่นเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวรอฟังอีกอยู่ว่าซั้นก็เลยว่ามีหยังไดเฮ็ดมาบอกแหน่เด้อนี่ล่ะเพิ่นว่าตื่นเช้าเห็นกันแฮ่งว่ายังพี่น้อง
ไปมื้อคันแม่นไปเมื่อคืนนี้เพราะว่าหมามันกระโดด
เฮ็ดนำกันไปโลด หมามันเห่าแบบน้องบีลุกออกมาไล่
หมาอยู่เรือนสองตัวมัน ออกมาเบิ่งมันบ่มีหยัง
ลุกมาไล่ก็บ่มีหยัง
แต่ว่าเอาหญ้าเอาหยังให้ควายจั่งสิเข้าเมีย
จั่งว่าเพิ่นเว้ากันอยู่หน้าบ้านมื้อเช้าเอ้าบ่รู้เรื่องหั้นแหล้วหั้นดอกก็เลยโทรหาลูกสาวเพิ่นโทรหาลูกสาวผู้ที่เพิ่นป่วย เพิ่นว่าเดี๋ยวพี่ก็รอฟังอยู่เดี๋ยวพี่สิเฮ็ดมาบอกใหม่ว่าซั้น ก็เลยว่าเฮ็ดมาบอกแหน่เด้อคันบ่บอกก็บ่รู้เดะนี่หั้นดอก
ตื่นขึ้นเห็นหน้าจั่งว่ายังเด้อพี่น้อง
นี่ล่ะในความที่เพิ่นตื่นขึ้นแม่น
อยากหยังก็ฟ้าวกินอยากไปไสก็ฟ้าวไป คือป้านวลนี่อยากไป พายายไป อยากกินกิน
แม่นเฮาถึงว่าเพิ่นอยากกินหยังซ้ำเพิ่นกินหยังได้หาให้กิน
จ้างเพิ่นกินหยัง แนวเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นตายไปแล้วเดี๋ยวสิไปเคาะปอกๆแม่เอ้ยมากินข้าวแกนี่เจ้ามักเด้อก็จักได้กินบ่ได้กิน
บ่ได้กินพระเพิ่นเว้าไว้แล้วก็คือมีแต่มดพี่น้องแค่เป็นในความเชื่อซื่อๆ
ตาที่ไปมาว่าพี่น้อง มันอยู่ในความเชื่อของไผของมันดอก
แม่นแต่ว่ามาเลยมาเว้าสู่กันฟังมื้อเช้านี่ล่ะแต่ว่าเลยมาบอกแม่นำจักหน่อยแม่เลาสิได้เข้าเมีย ว่าเที่ยเป็นจั่งใดน้องบีก็รอฟังข่าวจาก เอื้อยเพิ่นอีกรอบหนึ่งอยู่จากลูกสาวคนที่ป่วยอีกอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวเอื้อยสิโทรมาบอกคันแม่นจั่งใดว่าซั้น
งานตายเนาะพี่น้องก็ต้องช่วยกัน
แม่นมันบ่แม่นงานรื่นเริงเด้พี่น้องมันเป็นงานเศร้าโศกเสียใจแหมพี่น้อง บ่
ไปทุกงาน
เรือนไผก็บ่อยากให้เกิดดอกเหตุการณ์แบบนี้
แม่นบ่เป็นพี่น้องก็ไปคือเก่า
แม่นแต่ว่าแม่เลาสิไปช่วยซุงาน อันนี้เป็นคล้ายๆกะทันหันเลยเดะเป็นมื้อคืน
กะทันหันเพราะว่าช่วงสงกรานต์เลาก็มาสรงน้ำพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
เลาก็มาสรงน้ำตากับยายสงกรานต์
เลาก็บอกอยู่เดะ
เลาก็มาอยู่
เลาเว้ากับเว้าเป็นลางอยู่เลาว่าแม่เอ้ยพ่อเอ้ยปีหน้าจักข้อยสิได้มาสรงเจ้าคือบ่มาเลาว่า
ปีนี้ข้อยได้มาสรงแล้วปีหน้าข้อยสิได้มาบ่น้อว่าซั้น
ปีนี้ข้อยได้มาสรงแล้วเด้อว่าซั้น ปีหน้าได้มาบ่น้อว่าซั้นเลาว่า
จั่งว่าพ่อใหญ่ก็เว้ามื้อเช้าโอ้ยเนาะว่าซั้น ซาร้ายกลายเป็นดีเด้อว่าซั้นพ่อใหญ่ว่า เนาะมื้อนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง
เว้าสู่กันฟังกลับมาขอบ
ตื่นเช้าขึ้นเห็นหน้าจั่งว่ายัง
คุณ น้องสาวใจดี
ก็มาขอบคุณพี่สาว เป็นน้องสาวของแม่แต่ว่าเป็นพี่สาวของน้องบี <laughs> เนาะที่เพิ่นให้ความอุปถัมภ์เมตตาขอบพระคุณหลายๆเนาะน้องบีก็ได้เอานำออกมาให้แม่แล้วก็สิไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำให้ สองเฒ่าให้เด็กน้อยไทบ้านไทบ่แม่นไทบ้านไทเรือน
ไปเฮียน
<laughs> ให้ไทเรือนกิน
พอได้อยากได้กิน
แม่นพอได้อยากได้กิน ก็สินำไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดล่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเงินที่เพิ่นหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้เรา
น้ำพักน้ำแรงของเพิ่นคือกันที่ว่าเพิ่นสิเจียดมาให้เราได้เพิ่นก็
แม่น
หาด้วยนี่ของเพิ่น
ด้วยหยาดเหงื่อของเพิ่นซั่วเพิ่นสิให้เราได้แต่ละบาทคือกันเพิ่นก็แลกเหงื่อมา
ของเพิ่นซั่วสิ มุมเดือนมุมดาว
บ่เคยดูถูกเรื่องเงินเด้อพี่น้องเด้อน้องบีนี่เป็นคนที่
ถึงสิน้อยถึงสิหลายก็สร้างน้อยก็สร้างภูมิใจเด้อพี่น้อง
อันนี้สุดเลย แม่นภูมิใจเพราะว่า
แม่น5 บาท10 บาทก็ภูมิใจ
เพิ่นยังคอยซัพพอร์ตตลอด ขาด เอาง่ายๆมื้อวานน้องบีมีอยู่300ก็ไปซื้อยาให้ลูกบัดนี้ขาดจนหมด จนเหลือ40 บาท โอ้ยเนาะหมดก็สิหมดอีหลีเนาะซั้นบัดนี้พอดีช่วงบ่ายๆนั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดมาหา เพิ่นก็เลยว่าพี่จะซอยค่าปุ๋ยค่าหยังเด้อคือจั่งฟ้ารู้นี่พี่น้อง
จั่งเพิ่นนี่
คือจั่งเพิ่นรู้นี่ล่ะ เนาะก็มาเว้าสู่กันฟังขอบพระคุณหลายๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาอาจจะมืดจักหน่อยมันฝนตกฝนริน
ฝนมันตก
น้องบีก็ลำลาไปก่อนเนาะกับแม่มื้อนี้สิเข้าไปหายายกับเด็กน้อยออกมาบ่ได้ฝนริน
สิเข้าเมือนี่จักหน่อย
แม่เอาหญ้าเอาหยังแล้วก็เราก็สิเข้าเมียส่องเบิ่งทางบ้านเขาเจ้าว่าเป็นจั่งใด ทางคนป่วยพู้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ลำลาไปก่อนกราบสวัสดีจ้าพี่น้อง
บ๊ายบาย